เอามองกล้องค่ะกันและผองเพื่อน อัญญาและผองเพื่อนอ้วนทำอะไรอ่ะ มันก็เห็นเธอนะอ้วนเธอทำหน้าดีๆดีกว่า
นี่คือบรรยากาศนะคะวิดีโอค่ะ
เจ้าอีแบบยิ้มเสื้อผู้หนึ่งแบบ
ทุกคนกำลังรอที่จะเป่าเค้กนะคะ
เห็นหุ่นเธอเต็มๆเลยหน้าแบบเธอเบิ่งนี่มันยิ้มอย่างเดียวแจ็คเสียแซงแจ็คคนเหลือมือนี้
เจ้าภาพก็รอจะเป่าเค้กอยู่นะคะ
สวยไหมเห็นผู้หนึ่งก็สวย
คือบรรดานางถือเค้กนะคะ นางถือ
เดินได้กี่โมง
เด็กไม่ได้ต้องการขนาดนี้เป็นความต้องการของผู้ใหญ่ล้วนๆ
เอารอบเดียวพอ Happy birthday ไปต่อเลยเป่าเป่า เอาเป่าช่วยกันเป่าช่วยกัน แรงๆค่ะ เต้เป่าไหมนะเต้เป่าไหม เป่าไอพี่เต้ก็เป่าช่วยน้องไม่มีแรงเออ เก่งเอาเป่า
อะไรผัดหมูป่า พ่อเข้าครัวทำผัดหมูป่านะคะ
อายุดีจับดีๆจับดีๆ
ย่ามันจะตก
เต้เอาไว้ก่อน
โอ้ยยายจุ๋ยมาเหรอยายจุ๋ยยายจุ๋ยได้เป่าหรือยัง
อ่ะถ่ายรูปทีนี้ถ่ายรูป เออถืออยู่ไม่เป็นไรเอามองไปค่ะไม่ต้องนั่งพื้นนะคะ เดี๋ยวลุก
เอาแบ่งน้องเล่นด้วยลูกได้ได้เป็นผู้เติบได้เป็นผู้เติบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนาทีก่อน ขอบคุณนาทีก่อน ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณค่ะหรือยัง ขอบคุณค่ะ
เออนั่งอ้อมมาทางนี้ น้องก็นั่งอันนี้แหละเออนั่งลงนั่งเลย